ไวรัสเชื้อรา
เชื่อเหรอ
เชื้อรา
อืม
ลักษณะ
มันก็ไปเลี้ยงดูคนไหนเนี่ยเอาไปขาย
อืม โอ้พันต้น
อีกปี
อืม
หลุมหนึ่งห้า
หกมีห้ามีสี่มี
ห้ามีหก
หกต้น
แล้วแต่
อืม
หลุมละหกต้น
ไอ้นี่ปลูกเกิน
ไม่
หมดเกิน
ปลูกเยอะไว้เผื่อเผื่อมันตายแล้วก็เผื่อเพศ
เพศเขาเวลา
ทำตาม
เออ
เพศเขาปลูกต้นละสองสามต้นแล้วสาม
สสามใช่
ทำทำตามเรื่องทำเล่าทำอยากทำก็ทำ
ต้นสองต้นสามต้น มันจะเปิดแปลงใหม่อีกแล้ว
อืมจะเปิดแป้งไหมแต่จะหา
ได้ได้เท่าไหร่ได้ขวบปี
ไหน
มะละกอกับไอ้ตัวทุเรียน
ยังยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึง
รู้สึกจะเป็นสิบเอ็ดเดือนเนี่ย
เออ
มันปลูกเอ
อยู่ได้พักใหญ่
เอ้ยนี่ก็ปีแหละหกปีไปดี
ขวบปี
เออวันที่ยี่สามเนี่ย
อยู่อยู่ มันอยู่ได้พักใหญ่มันอยู่ได้
เอ้ยเออมัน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 ชุดนี้ไอ้มะละกอเนี่ยมันยี่สามกันยา
อืม
ลงปลูก
โอ้
ยี่สามกันยานี่แล้วมันก็ครบปีไปดี
แล้วได้น้ำจากไหน
ฮะ
ทั้งเพียงพอทั้งปีไหม
ง่ายพอน้ำเกินพอ
โอ้โหดีแล้ว
น้ำเกินพอช่วง
ของผมปัญหาอย่างเดียวเรื่องน้ำเนี่ยผมต้องจัดการหน่อย
ช่วงช่วงที่แรงผ่านมานี่คือเอาได้สบายเลย แต่เพียงแต่เราทำไม่เป็นการที่ว่า
ปูบอยเขาปูผ้าเนี่ยพี่เล็กเพื่อนผมปูผ้า
มะละกอมขาดท่อ อืมซื้อไปก็ซื้อผ้าจากจันทร์มาปู
อืม
โอ้อันนี้ตายเนี่ยนะ
อืม
หมายถึงปูว่าอะไรคุมหญ้าน่ะเหรอปูตอนแรก
อ่าบอ
เออผ้าพี
พี่ใส่บอ
อ๋อใช่บออ๋อ
เออ เก็บนะ ได้เอาแถวเนี้ย
อันนี้พันธุ์หยังคะ
ครับ
อ่ะ
สายพันธุ์
สายพันธุ์มะละ
ใต้ใต้
ฮอลแลนด์ใต้
มันแลนใต้
อืม
เขาตายลูกใหญ่
อ๋อเพราะว่าของเรามันลูกเล็กฮอลแลนด์
มันมีใต้กันเหรอ
มันมีใต้กับเนื้อแต่นี่
อืม
อันนี้ฮอลแลนด์เขาลูกใหญ่
นี่
อืม
อันนี้
นี่นี่มันยังรอใหญ่อยู่นะเนี่ย มันจะใหญ่กว่านี้เยอะเลยเนี่ยมันจะลูกตรงปอกโลกว่า
โอ้
อ่ามะละกอสุกพอดีเลยกินได้เลยนี่เป็นเดี๋ยวเชื้อรามยังไม่หมดด้วย
เริ่มสุกแล้ว
ดูแตงโม
เริ่มสุกแล้วเนี่ย
นี่มันก็ไล่ไล่ยุดที่สุกมันก็สุกจริงแล้วแหละ
นี่ ถ้าทำอยู่กับมันดีๆ ไม่ต้องทำหรอกถ้า
อืม
แต่มะละกอชุดนี้เป็น
พันเนี่ย ถ้าทำรอดมันมีตังค์เลย
มะละกอชุดนี้เป็น
เข้าท่า
แต่นี่ก็หลายแสนแล้วเนี่ย
มะละกอไล่เมล็ดนะชุดเนี่ย
นั่น
ที่เราเห็นเนี่ยอีกหลายแสน
ชุดที่ผาแรงมาเนี่ย
อีกหลายแสนที่ยังเหลืออยู่เนี่ย
หลายแสนมาก
แล้วยิ่งได้ฤดูก็ฝาการนี้ด้วยเพราะมะละกอจะแพงมากช่วงหน้าฝนเนี่ย
ก็แพงช่วงนี้ขึ้นไปตั้งหาหกสิบแล้ว
มันจะเป็นคานเน่า
เออชุดที่แล้วขายถูกถูกขายสิบห้ารวม
หาหกสิบแล้ว
อาทิตย์ก็ยังได้แสนฟ้านะ
อ่า
อาทิตย์เนี่ยอย่างนั้นมันเก็บถึงสามตันสี่ตันมะละกอมันเสียหายเยอะลูกเนี่ยเนี่ยลูกนี้เขาไม่เอาเลยเนี่ยเป็นเงี้ย
อืมมันมีเชื้อ
เออไอ้นี่ว่าขึ้นลามเลยเพื่อนนี่ลูกนี้สุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวลูกบนก็สุกแล้ว
ก็บอกแล้วใส่
แล้ว
ปุ๋ยเร่งได้แล้ว
อืมเอาอย่างนะ
ยังก็เริ่มแต้มแล้ว
อืม
อืม
เอาเลย
มีทุกต้น
ทำปีแรกได้แค่นี้ก็ดีใจละทำครั้งแรกในชีวิตเลย
อืม <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลย
อืมครั้งแรกในชีวิตต้องงมเลย
ฝีมือแล้ว ผมเองยังปลูกได้แค่ไม้ป่ายืนต้นยังแต่มันยังมีที่อีกแปดไร่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้เหลือเฟือ
ทิ้งไว้ แต่ปัญหาต้องจัดการเรื่องน้ำให้ได้ก่อน
เรือลงน้ำ
มีน้ำถ้ามีน้ำคือจบ
น่ามีน้ำได้คือจบ
มีน้ำคือจบ
หาทุนมาจัดการเรื่องน้ำเนี่ยแหละ
อืมเที่ยวทีนี้เที่ยวหาน้ำแต่ตรงนี้ไม่ไกลกันใช่ไหมพี่เน็กไกลไหมจากบ้านพี่?